โอเคสวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับปี 53นะครับตอนนี้อยู่ที่เมเจอร์แจ้งวัฒนะนะครับ มาที่นี่เพราะอะไรใช่ไหมฮะจริงๆแล้ววันนี้นัดสัมภาษณ์ เขาเรียกเรียนเขียนบทกับโมทีฟพัทนะครับ ก็เลยถือโอกาสวันนี้เป็นวันพุธก็เลยแวะมาที่เมเจอร์เพราะว่า กลับบ้านคงจะรถติดนะฮะก็เลยแวะมาดูหนังที่เมเจอร์นี่ก็เลยนะครับ60 บาทต่างหากถูกนะครับค่าจอดรถก็ฟรีด้วย4 ชั่วโมง โอ้ยมี ประมาณนั้นแหละครับก็ตอนนี้ก็ดูหนังประมาณรอบทุ่ม 40นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวหาอะไรกินนู่นกินนี่กันนั่นว่าไปอีกทีหนึ่งกันโอเคงั้นก็ ตรงนี้ที่เมื่อกี้เห็นภาพก็คือเป็นอเวนิว นี่ด้านหลังก็มีเหมือนเมเจอร์รัชโยธินนะครับมีอเวนิวมีร้านขายของเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรก็ไม่ต้องดูอะฟังให้ดูแค่นี้แล้วกันโอเควันนี้สัมภาษณ์ก็ราบรื่นดีครับไม่มีอะไรแต่เขาอยากให้ส่งบท เรื่องย่อมาให้ดูเพื่อเพิ่มการตัดสินใจนะก็เดี๋ยวดูนะว่าตัดสินใจจะเป็นยังไงโอเค นั้นไม่มีอะไรแล้วงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ยืนอยู่ที่จุดที่อายคนพอสมควรอ๋อที่นี่มีแคลิฟอร์เนียด้วยมี โบว์ลิ่งด้วยโอ้โหแม่งมีหลายอย่างมากนะเหมาะกับการมาแล้วก็มาไม่ยากไม่เขาเรียกมาไม่ยากด้วยนะครับขึ้นทางด่วนมา15 บาทถึงเลย ซึ่งจริงๆน่าจะเป็นแหล่งที่น่าสนใจแต่พอเย็นๆมากรถจะติดนะครับแจ้งวัฒนะหรือไม่ขึ้นทางด่วนก็จะไปติดตรง รัชดาตัดวิภาอยู่ดีนะครับก็เลยดูหนังก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับโอเคยังไงแค่นี้ก่อนกันครับไปแล้ววับ ให้ดูอีกรอบ นี่ มีเด็กมอต้นน่ารักนั่งอยู่ทำอะไรก็ไม่รู้ดูใบจะแตกไหมเนี่ย นี่เป็นไงล่ะน่ารักไหมล่ะอ้าวพ่อแม่มาแล้ว ไม่ใช่